วันนี้เรามาเล่นต้นฉบับของเอลสุหลังจากลงคลิปไปรู้สึกเลยว่าเอลสุคนนี้มี เอฟ ซี เยอะมากแม่ น่ารัก ดูสิ ดูหูสิ หูกระดิกด้วย อันนี้ขอออกตัวแรงนะ คือเป็นคนเล่นเอลสุในเซิร์ฟไทยค่อนข้างที่จะตาเหล่พอสมควร เพราะฉะนั้นละทิ้งความเป็น sniper หวนคืนสู่ shotgun แม่งเลย auto attack เท่านั้นค่ะแม่ ซูมไม่โดนก็ไม่ต้องซูม อืม โป้ง เออ ก็ได้อยู่มั้ง เฮ้ยย้อนมาย้อนมาย้อนว่าวอืบนี่แน่ ปิ้ว จะไปไหน มานี่ ปิ้ว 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 ก็ได้อยู่ โห ไอ้ลุงนั่นตัวอะไรวะ skill ดู เอ๊ะ เฮ้ย มึงอะไร โอ้โห เข้ามาแบบไม่ดงไม่ดูเลย นาตาย่าเหรอ โป้งลาชาร์จ อะไรวะนั่นทำไมมันเยอะ มันเยอะแล้วไอ้นี่มันห้าวอะไรนักหนาห้าวอะไรนักหนา มึงไต่กำแพงได้แล้วคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ มันต้องมา เฮ้ยไอตัวไต่กำแพง ตัวไต่กำแพง อะไร นี่ลากหัวคมๆหม้อทอด จะไปไหนหม้อทอด ขอยิงหน่อย ขอยิง เอออ้า ช็อตกัน เออ ได้อยู่ อะไรวะนั่นทำไมมันมารุมมาตุ้มกัน ตัวอะไรวะนั่น เอื้อ นี่แน่ เฮ้ย ทำไมมันวิบวับจังวะ นี่ อะไรไอตัวอ้าตัวไต่กำแพงมาแล้วอ้าโอ้ เหลือตูกับเพน่าให้ตายสิ เพน่าซึ่งไม่เคยจะมาดูแล carry แม่งอยู่แต่กับนาตาย่ากูจะบ้าตายผัวเมียกันแน่ๆเลย เอลสู split push กูถามจริง แต่มันก็ไม่มีใคร split push ได้นะ แม่งมี support สองตัวกับ mage อีกสองตูจะบ้า มาดูกันระหว่างเกมเนี้ยกับแบตฉันเนี่ย อะไรมันจะจบก่อนกันให้ตายสิอ้ามันไม่มีเวลาไปชาร์จเลย มันตึงตึง โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมมันโตโร่ปะวะทำไมมันอ้ามันจะไปไหน ฟิกก็ไปยิง ปิ้วอ้าตูจะบ้าตายรายวันกับ sup ที่มึงเดินอยู่กับแค่นั้นน่ะ แต่ตูล่ะ เออแอกเอกฆ่ามันวิละฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออ โอ้ได้อยู่ฝั่งนู้นตุยเย่หมด ดันทุกคนดัน แต่มันเหลือ support สองตัวกับ mage หนึ่งตัวอ่าวีล่าเราแม่งโดนไล่ตัวไต่กำแพงไต่กำแพง โอ้ยไม่โตโร่เปล่า ไม่รู้รู้แต่มันโคตรแรงเลย โอ้ยโอ้ยโดดดีดง โดดดีดง โดดดีดง อะไรเนี่ย ปูปูไหวไหม มันมีกอเกิดมันมีกอเกิดมันมีกอเกิด ปิ้วไม่ทนอ้าเออยังได้ ได้อยู่ ได้อยู่ อะไรยอน อะไรยอน ยอน ยอนแล้วไง โอ้ย กู auto เป็น shotgun เลย ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมคือเกมนี้ไม่มีป่า มันจะเอา object ได้ไหม มา นาตายาเพน่า เร็ว เร็ว มา เร็ว ใส่ทุกอย่างที่มี เอามังกรกัน มังกรหรือ Dark Slayer กูไม่รู้ รู้แค่ว่า ถ้าได้มันจะพลิกเกม เร็ว ตี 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 ดูความเร็วโจมตี กูดูความเร็วโจมตี ดูความเร็วโจมตี ละทิ้งความเป็น snipe หวนคืนสู่ shotgun น่ะ ดูดิ ดู ดู ยิงเป็น shotgun เลย เลิศ วิธีแก้ปัญหาฉบับคนยิงไม่โดน เนี่ย shotgun เนี่ย shotgun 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 วีระส่งความรักไปข้ามัน เออ เฮ้ย ตัวไก่กำแพงอยู่นู้น ตัวไต่กำแพงอยู่นู้น ต้องระวัง เดี๋ยวเราจะหายยกเตียว วีล่าเราตุยเย่ไปแล้ว ตัวไต่กำแพงมา ตัวไต่กำแพง นี่ ฉีด เออ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ มังกรเข้าแล้ว ตีบ้าน ตีบ้าน แจ๋ว อ้า โอ้ไม่ กูยังไม่อยากฉีดเลเซอร์ตอนนี้นะยะ บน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  โอ้ย กูแยกดันเป็น fighter เลยให้ตายสิ มันก็มีตูเดียวที่ตีบ้านได้นะอ้า ได้ เลิศ บ้านแตกสามทาง การันตีชนะแล้วมั้ง นี่แหละ ปิ้ว ปิ้ว shotgun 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 นี่กูขายรองเท้าออกก่อเกิดแล้วเนี่ย จบสักทีเถอะ จบสักทีเถอะ เอื้อกระโดดลงมา นาตาย่า เออ นาตาย่า ฉีดนาตาย่าฝั่งนู้นได้ และไอ้ตัวนี้ อ้า shotgun โอ้ my god อะไรเนี่ยหม้อทอด หม้อทอดเหรอ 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 ย้อนเออ ยังมีก่อเกิดอยู่ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อ ฝั่งนู้นตุยเย่หมด ฝั่งเราเหลือครบ เย่ เร็วมังกร มังกรเร็วๆหน่อย เร็ว เร็วๆ เออ นั่นแหละ เข้าไปแท้ง นี่ ยิง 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 วู้ ชนะเว้ย ได้ไงก็ไม่รู้ support สองตัวกับ mage อีกสอง ไม่มีป่าด้วย ที่ตลกก็คือมี sup อยู่สองตัว แต่ไม่มี sup ตัวไหนมาดูแลตัวเลย ยืนด้วยลำแข้งตัวเองชัดๆ อยากให้เล่นตัวไหนก็บอกได้นะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า